สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะ พบกันเช่นเคยกับน้องปิยาพระญาติฝากขายนะคะ EP นี้ EP ที่ 288 นะคะ เช้านี้ 1 ชุด 32 รายการนะคะ มีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆนะคะ ให้พี่ๆได้รับชมเช่นเคย เปิดรายการ 1 องค์ 200 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0805916569 ก่อนรับชมฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องปิยาด้วยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ เนื้อนวลๆขาวๆลึกๆนะคะ เปิดให้พี่ๆ 1 องค์ 200 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 พระนางพญา พิมพ์เข่าโค้งนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ รายการที่ 3 พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆังนะคะ หลังกระดานเก่าๆนะคะ รายการที่ 4 พระนางพญา พิมพ์อกนูนเล็กนะคะ รายการที่ 5 พระสมเด็จวัดเกต 7 ชั้นนิยมนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ รายการที่ 6 พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าหนุ่มนะคะ รายการที่ 7 พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ลายกนกนะคะ สวยๆเก่าๆนะคะ รายการที่ 8 พระสมเด็จพิมพ์สังคตินะคะ กุวัดบางขุนพรหมนะคะ รายการที่ 9 พระนางพญา พิมพ์สังคติเก่าๆนะคะ รายการที่ 10 พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะคะ วัดระฆังผิวเดิมๆ ขาวๆนะคะ รายการที่ 11 พระนางพญา พิมพ์เข่าโค้งนะคะ มีลักเก่าๆนะคะ รายการที่ 12 พระรอด พิมพ์กลาง กุวัดมหาวันนะคะ รายการที่ 13 พระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่ 14 พระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกนะคะ รายการที่ 15 พระนางพญา พิมพ์เข่าโค้ง สึกๆเก่าๆนะคะ รายการที่ 16 พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ เนื้อลึกๆ แห้งๆนะคะ รายการที่ 17 พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าแก่นะคะ รายการที่ 18 พระสมเด็จ วัดเกต พิมพ์ 6 ชั้นนะคะ จังหวัดอ่างทองนะคะ รายการที่ 19 พระลีลา เม็ดขนุน พิมพ์เล็ก แดงๆนะคะ รายการที่ 20 พระสมเด็จ พิมพ์เกศบัวตูมนะคะ วัดระฆังนะคะ รายการที่ 21 พระรอด เนื้อเขียวคกนะคะ พิมพ์เล็กสวยๆ เก่าๆนะคะ รายการที่ 22 พระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ ปิดทอง ปิดลักเดิมๆนะคะ ออกจากวัดบางขุนพรหมนะคะ <coughs> รายการที่ 23 พระนางพญา พิมพ์เข่าตรงนะคะ รายการที่ 24 พระนางพญา กุโลงทอ ผิวแห้งๆนะคะ รายการที่ 25 พระซุ้มกอ พิมพ์ขนมเปี๊ยะนะคะ เดิมๆเก่าๆนะคะ รายการที่ 26 พระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าหนุ่มนะคะ เนื้อสองสีนะคะ รายการที่ 27 พระนางพญา พิมพ์สังคตินะคะ รายการที่ 28 พระซุ้มกอดำพิมพ์ใหญ่ ไม่มีกระหนกนะคะ รายการที่ 29 พระนางพญา พิมพ์อกนูนใหญ่นะคะ รายการที่ 30 พระลีลา เม็ดขนุนนะคะ พิมพ์ใหญ่สวยๆนะคะ รายการที่ 31 พระนางพญา พิมพ์เข่าโค้งนิยมนะคะ รายการที่ 32 พระซุ้มกอ พิมพ์กลาง มีลาลักษณ์ดำๆเดิมๆนะคะ เช้านี้ลงครบแล้วนะคะ 32 รายการ <coughs> พี่ๆชอบรายการไหน โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะ ช่องทางการติดต่อ 080-591-6569 เปิดรายการองค์ละ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่มีบวกเพิ่ม สวัสดีค่ะ